เซอร์ไพรส์สุดๆ ลิซ่าโผล่ร้านบะหมี่ในลอนดอน แฟนคลับกรี๊ดสนั่น หลังครูพี่ลูกกอล์ฟเผยคลิป Walk วนไปสุดน่ารัก เรียกว่าทำเอาครูลูกกอล์ฟคณาทิพย์ถึงกับเซอร์ไพรส์และน้ำตาไหล เมื่อไอดอลสาวระดับโลกอย่างน้องลิซ่าแวะมาอุดหนุนร้านบะหมี่ของตนเองที่กรุงลอนดอน และไม่เพียงเท่านี้ค่ะ สิ่งที่เหนือความคาดหมายยิ่งกว่าการมาถึงของน้องลิซ่าคือการที่น้องลิซ่าเอ่ยปากขอถ่ายคลิป Walk วนไปกับครูลูกกอล์ฟด้วย โดยเจ้าตัวบรรยายในโมเมนต์นี้ว่าเหมือนฝันน้องลิซ่ามาร้านบะหมี่งงไปหมด ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เหมือนฝันแล้วน้องขอถ่าย Walk วนไปด้วย งงน้ำตาไหล และนอกจากนี้ครูลูกกอล์ฟยังโพสต์คลิปขณะพูดคุยกับน้องลิซ่าว่าได้ถ่ายคลิปเดินแล้วแฮปปี้ไหม ซึ่งน้องลิซ่าก็ตอบกลับแบบอารมณ์ดีแฮปปี้มากค่ะ และเป็นเกียรติมาก ได้ทำสักทีถึงลอนดอนแล้วค่ะวันนี้ และหากจะพูดถึงคอนเทนต์สุดไวรัลอย่าง #Walk วนไป คอนเทนต์พาเดินรอบลอนดอน ที่เมื่อก่อนอาจจะมีแค่เจ้าตัวที่เดินไปตามสถานที่ต่างๆ แต่พักหลังมานี้เริ่มมีเหล่าคนดังมากมายปรากฏอยู่ในคอนเทนต์นี้ด้วย จนทำให้กลายเป็นไอคอนิกไปแล้ว และหากดาราคนดังในวงการไปเยือนลอนดอน ก็ต้องได้ถ่ายคอนเทนต์ Walk วนไปกับครูลูกกอล์ฟสักครั้ง ไม่อย่างนั้นจะถือว่ามาไม่ถึงลอนดอนค่ะ งานนี้ก็เล่นเอาแฟนคลับทั้งฮือฮาและเอ็นดู แม้แต่เจ้าของคอนเทนต์อย่างครูลูกกอล์ฟเองก็ยังตกอกตกใจ และรู้สึกตื่นเต้นเช่นกัน ที่น้องลิซ่ามาขอร่วมจอย Walk วนไปด้วยกันค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักที่แฟนคลับได้เอ็นดูไปตามๆกัน ต่อจากนี้ศิลปินดาราคนไหน อยากจะเช็คอินว่าถึงลอนดอนแล้วจริงๆ ต้องได้ร่วมทำคอนเทนต์ Walk วนไปเสียก่อน ไม่อย่างนั้นจะถือว่ามาไม่ถึงลอนดอนค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวน่ารักน่ารักของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ลิซ่าได้ถ่ายคลิปเดินแล้ว happy ไหม ในที่สุด
happy มากค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติ
โอเคไหมได้ถ่ายคลิปเดินตามฝันละ
ได้ทำสักทีถึงลอนดอนแล้วค่ะตอนนี้